สวัสดีครับทุกคนอยู่ในไลฟ์กับนัทเหมือนเดิมนะครับวันนี้นัทมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับตัวนี้เป็น hand cream ทุกคนอันนี้นะฮะคือสามารถใช้ได้เลยทุกเพศทุกวัยนะครับกลิ่นหอมสุดๆเลยนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมนี่เลยนี่เลยนี่เลยอันนี้คือแบบดีมากจัดไปเลยจิ้มไปเลยนะครับในตะกร้านะครับ โอเค บ๊ายบาย เย้ ไหนๆก็มาแล้วนัดฝากเก็บด้วยนะคะ
พี่นัดร้องไห้เหรอคะ
เปล่าอะเซียมโกพี่น่าจะจ้องแสงเยอะไปหน่อยอะตอนนี้แสบตาเหมือนมีอะไรอยู่ในตาตลอดเลยอะ
ก็น่าละสิ เล่นไลฟ์ตั้งแต่เช้ายันเที่ยง แล้วจ้องแสงจ้องจอนานขนาดนี้ตาใครจะไหวละจ๊ะ
อืม อืม
อ่ะนี่ครับพี่นัท
ครับ
อาการแบบนี้ต้องเริ่มระวังแล้วนะครับเพราะมีโอกาสเสี่ยงจะเป็นต้อกระจกระยะแรกนะครับ
เอ๊ะแต่ปกตินัดก็พยายามกระพริบตาตลอดเลยนะครับแต่บางทีมันก็เผลอลืมตัวครับพี่หมอ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วครับเราควรพักสายตาทุก ยี่สิบ นาทีนะครับโดยการมองไกลอีกทุก ยี่สิบ วินาทีนะครับแค่นี้เนี่ยก็ช่วยลดอาการตาล้าได้แล้วครับ
อืมแต่ว่าพี่นัทเห็นแบบนอนดึกนอนน้อยมากเลยนะคะ ตีสองยังไม่นอนเลยเล่นมือถืออยู่เลยค่ะพี่หมอ
ใช่ดูแลผิวพรรณเยอะมาก แต่อย่าลืมว่าดวงตาน่ะไม่มี filter beauty นะจ๊ะ
ใช่แล้วครับพี่นัทไปตรวจก็ดีกว่าครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวนัดลองไปตรวจก็ได้ครับพี่หมอ
<laughs> ดีแล้วครับ
แต่ขอแค่ไม่ต้องหยุดรีวิวก็พอครับ
<laughs>
<laughs> โอเคเดี๋ยวนัดยอมไปตรวจกระจกตาก็ได้ครับ
โอเคดีมาก
เดี๋ยวพี่นัดหมอให้เลยดีไหม
ได้เลยครับพี่หมอ
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน